ผู้ประเสริฐไม่มีมลทินของเมืองเชียงใหม่ พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าวิมลนาคนภิศรี ขณะที่ตั้งครรภ์นั้นเจ้าจอมมารดาดารารัศมีมีพระชันษาได้สิบหกปี ได้มีอาการแพ้ท้องอยากเสวยงวงช้าง เมื่อความทราบถึงพระเจ้าเมืองเชียงใหม่ จึงจัดให้ตามพระประสงค์โดยการส่งมาจากเชียงใหม่ ผ่านทางเรือแรมเดือน เมื่อมีพระประสูติการพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ก็ได้พระราชทานพระนามว่า พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าวิมลนาคนภิศรี แปลว่าผู้ประเสริฐไม่มีมลทินของเมืองเชียงใหม่ เมื่อเจ้าดารารัศมีประสูติการพระราชธิดาเมื่อวันที่สองตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง แล้วนั้น รัชกาลที่ห้าก็โปรดให้มีพิธีขึ้นพระอู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าวิมลนาคนภิศรี รายละเอียดพิธีปรากฏในจดหมายเหตุพระราชกิจรายวันของรัชกาลที่ห้า สรุปความได้ว่า เวลาเช้าเลี้ยงพระที่ตำหนักที่ประสูตินั้น เวลาค่ำสองทุ่มเศษรัชกาลที่ห้า และพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จลงสมโภชตามโบราณราชประเพณี ทั้งแบบไทยและก็แบบลาว มีบายศรีพื้นเมืองอย่างเชียงใหม่ รัชกาลที่ห้าตรัสเรียกพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าวิมลนาคนภิศรีว่า ลูกหญิงวิมลนาค ปรากฏในพระราชหัตถเลขาถึงพระยาวรพงศ์วันที่เก้าพฤศจิกายน รศหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ว่า นางดาราโทรเลขลงมาบอกว่า รูปพระเจ้ากาวิโรรสสุริยวงศ์ รูปเจ้าอุสา และก็รูปพระเจ้าอินทวิชยานนท์ รูปเจ้าเทพไกรสอน รูปลูกหญิงวิมลนาคที่ติดอยู่ที่เรือนในวัง อยากให้เอามาติดที่เรือนใหม่ ให้เรียกกุญแจเรือนที่คุณท้าวศรีสัจจา เมื่อเจ้าดารารัศมีได้ฉายพระรูปพระองค์เจ้าวิมลนาคนภิศรีส่งขึ้นไปถวายพระเจ้าอินทวิชยานนท์ ก็ทำให้พระองค์ทรงปลื้มปิติเป็นอย่างมาก พระองค์โปรดให้มีการจัดขบวนแห่อย่างยิ่งใหญ่ไปรับพระรูปที่จวนของพระเจ้าน้องยาเธอพระองค์เจ้าโสนบัณฑิต ข้าหลวงพิเศษที่เชียงใหม่ ปรากฏในบันทึกของพระองค์เจ้าโสนบัณฑิตความว่า พระเจ้านครเชียงใหม่เจ้าอุปราชเจ้านายบุตรหลานหลายคนมาพร้อมกันที่ที่พักของข้าพระพุทธเจ้า ได้เชิญพระรูปให้ดูพร้อมกัน พระเจ้านครเชียงใหม่ดูพระรูปแล้วก็กั้นน้ำตาไม่ได้ คิดถึงเจ้าทิพเกสร พระมารดาของเจ้าดารารัศมี พูดว่าพระโขนงนั้นแม่เท่าทีเดียว เจ้านายตนอื่นอยู่ข้างก็ปิติยินดีเชยชมกันมาก พระนามในหมู่ข้าราชบริพารก็เรียกกันว่า เสด็จเจ้าน้อย เสด็จเจ้าน้อยทรงเป็นที่โปรดปรานในพระราชบิดายิ่งนัก ด้วยทรงเป็นเจ้าหญิงพระองค์น้อยที่ฉลองพระองค์สิ้นแบบเจ้านายเมืองเหนือตลอดเวลา เรื่องเล่าลือกันว่าพระราชธิดาของเจ้าดารารัศมี ก็คือพระองค์เจ้าหญิงวิมลนาคนภิศรี ซึ่งประสูติเมื่อวันที่สองตุลาคม สองพันสี่ ร้อยสามสิบสอง และก็สิ้นพระชนม์เมื่อพระชันษาได้เพียงแค่สี่พรรษาเท่านั้น ได้ถูกพระพี่เลี้ยงลอบวางยาพิษเพื่อขโมยเครื่องแต่งองค์ ได้มีการเรียนถามถึงเรื่องนี้ต่อท่านเจ้าจอมมารดาอ่อนในรัชกาลที่ห้า ซึ่งขณะนั้นท่านก็มีอายุได้ เก้าสิบห้า ปีแล้ว ว่าความจริงก็คือเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับพระราชธิดา พระองค์หญิงวิมลนาคนภิศรี เป็นความจริงเช่นนั้นหรือ ท่านเจ้าจอมมารดาอ่อนซึ่งยังทรงความจำนะครับอย่างแม่นยำเรื่องราวในอดีต และก็คุ้นเคยกับพระราชชายาเจ้าดารารัศมีเป็นอย่างดีก็ได้ตอบว่าไม่เป็นความจริงเลย พระองค์ทรงประชวรและก็สิ้นพระชนม์โดยไม่ได้ถูกวางยา แต่การสูญสิ้นพระธิดาอันเป็นที่รักดังดวงใจ ก็ทำให้พระราชชายาเศร้าพระทัยอย่างใหญ่หลวงยิ่งนัก เพราะว่ากำลังน่ารัก แม้แต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ก็ทรงสลดพระราชหฤทัยในการสิ้นของพระราชธิดาพระองค์นี้อย่างยิ่ง ได้รับสั่งเป็นการปลอบประโลมพระราชชายา ในยามที่ได้รับความทุกข์ร้อนสาหัสนั้นว่า พระองค์หวังว่าจะมีพระราชโอรสหรือพระราชธิดากับพระราชชายาอีก แต่ก็ไม่ทรงมีจนตลอดพระชนมายุของพระองค์ เจ้าดารารัศมีผู้เป็นพระราชมารดา คงมิต้องบรรยายความรู้สึกว่าทรงเสียพระทัยเพียงใดออกมาได้บ้าง ทรงทำลายภาพพระฉายาธิสลักษณ์หมู่สามพระองค์ระหว่างพระราชสวามี ตัวพระองค์เองและก็พระราชธิดาทิ้งเสียแต่บัดนั้น ปัจจุบันพระอัฐิของเสด็จเจ้าน้อยก็ได้อัญเชิญประดิษฐานอยู่คู่กับพระอัฐิของพระราชชายาเจ้าดารารัศมีนะครับ